BP Channel นะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาพูดถึงกรีฑากันบ้างกรีฑาที่ผมจะพูดถึงเอาที่ผมชอบนะ มาดูเรื่องมาราธอนกันบ้างนะครับเพราะผมกำลังจะพูดถึงกีฬา ซีเกมนะซึ่งจะมีมาราธอนเนี่ยเป็นเหรียญนะครับที่หลายชาติอยากได้แล้วก็เป็นเหรียญที่เรา ปราศจากเขาเรียกว่าความสำเร็จมานานมากแล้วครับเกือบสองทศวรรษยี่สิบปีแล้วล่ะนะถ้าผมจำได้นะมาราธอนซีเกมเนี่ยเราเคยได้เหรียญทองผู้ชายนี่ก็ได้บุญชูจันเดชะนะฮะซีเกมเวียดนามเมื่อปีสักสองพันสามมั้งนะครับแล้วก็มา เป็นสุรศักดิ์เพชรปรุงไพรนะครับในซีเกม ที่โคราชนะครับ นะครับสองคนนี้คือคือเป็นเหรียญทองมาราธอนซีเกมชายหญิงละที่ได้ครั้งล่าสุดนะครับแต่ว่าเราจากนั้นเราไม่เคย เรียกว่าไม่เคยสัมผัสเหรียญทองเลยนะครับดีที่สุดคือได้เหรียญเงินในซีเกมเวียดนามเมื่อ สามสี่ ปีก่อนนะคราวนี้มาถึงครั้งนี้ สองพันยี่สิบห้า ซีเกมครั้งที่สามสิบสามที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพแน่นอนครับสมาคมกีฬาโดยแฝดใหญ่สมพงษ์อริยมงคลเนี่ยก็ตั้งเป้าหมาย ว่าเราต้องครอง เจ้ากรีฑาซีเกมเจ้าเหรียญทองนะครับให้ได้อีกสมัยหนึ่งนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะเราเป็นเจ้าภาพนะครับแต่เหรียญทองที่แฝดใหญ่อยากจะได้มากที่สุดเลยนะครับแกอยากเห็นอีกครั้งหนึ่งนะในชีวิตก็คือเหรียญทองมาราธอนครับแข่งในบ้านเรานะก็น่าจะมีโอกาสนักกีฬาของเราก็ หลายคนมีศักยภาพที่จะ เขาเรียกว่าขึ้นไปถึงจุดนั้นได้แหละนะฮะเพราะเฉียดไปเฉียดมาหลายครั้งเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นโทนี่เพนณัฐวุฒิอินนุ่มนะครับหรือว่าอีกหลายๆคนนะครับที่ ต้องรอดูว่าจะเป็นใครแต่ว่าคราวนี้ถามว่าเขาจะมีเรื่องของกฎเกณฑ์อย่างไรในการคัดเลือกซีเกมเนี่ย ผมก็ทราบมาว่าครั้งนี้เนี่ยสมาคมจะคัดเลือกจากสนามสนามใหญ่นะครับ ในประเทศไทยนะที่รับการรับรองจากเอมจากสมาคมมาราธอนนานาชาติเนี่ยนะครับ เอามาเป็นสนามคัดเลือกตัวซีเกมนะครับเพื่อหานักกีฬาสองคนผู้ชาย สองคนผู้หญิงที่มีสถิติดีที่สุดนะครับ คืออันนี้จะมีเป็นสนามที่แข่งในเมืองไทยภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ จบสามสนามนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ตัวนักกีฬามาเรียบร้อยแล้วสมาคมจะออกกฎเหล็กห้ามนัก วิ่งเหล่านี้ออกไปวิ่งล่าเงินรางวัลอย่างเด็ดขาดนะครับเพื่อเก็บตัวสำหรับเดือนธันวาคมแข่งซีเกมเต็มเพราะที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาว่านักกีฬาของไทยเราเนี่ยปอเด็กเนี่ยไปไม่ถึงดวงดาวเนื่องจากว่า เราไม่ได้มีการเก็บตัวอย่างต่อเนื่องจริงจังทำให้นักกีฬาเนี่ยเขาออกไปหารายได้นะครับด้วยการวิ่งมาราธอนในสนามต่างๆอยู่เป็นประจำตรงนี้พอถึงจะแข่งจริงซีเกมเจ็บร่างกายไม่สมบูรณ์มันก็เลยไปไม่ถึงดวงดาวนะครับคราวนี้เป็นครั้งที่เราเป็นเจ้าภาพนะครับโอกาสที่มันเคยเฉียดใกล้มันน่าจะได้ถึงสักทีนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเตรียมตัวให้ดีวางแผนดีนะครับเรามีโอกาสที่จะไปเหรียญทองซีเกมที่ใฝ่ฝันกันมาเกือบสองทศวรรษครับ